สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด จะพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศการบริจาคโลหิต ในงานร้อยเอ็ดเมืองคนดี ร่วมใจทำดีด้วยการบริจาคโลหิต บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีสมาชิกเหล่ากาชาด หัวหน้าส่วนราชการ นักเรียน นักศึกษา นักศึกษาวิชาทหาร ทหาร ตำรวจ พยาบาล และประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ โดยได้โลหิตจำนวน 301 ยูนิต คิดเป็น 135,450 ซีซีค่ะ และนอกจากนี้ยังมีการบริจาคอวัยวะ โดยได้ดวงตาทั้งหมด 41 ราย อวัยวะทั้งหมด 41 รายค่ะ สำหรับโครงการร้อยเอ็ดเมืองคนดี ร่วมใจทำดีด้วยการบริจาคโลหิตจัดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจัดหาโลหิตเข้าสำรองไว้ในธนาคารโลหิต โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ไว้สำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยต่อไปค่ะ ต่อชีวิตให้ผู้ขาดโอกาสด้วยการบริจาคโลหิตค่ะ